สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลูกปลาอีกครั้งในรายการ IPM Update ค่ะ และในวันนี้ค่ะแน่นอนลูกปลาก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับงานอีเวนต์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคธุรกิจหรือว่า เอส เอ็ม อี มาฝากคุณผู้ชม จะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวที Queen of Fitness Model สองพันยี่สิบสอง จัดโดยคุณวิลาสินีโคสิตชัยวัฒน์ โดยจัดการประกวดขึ้นณโรงแรมอมรีดอนเมือง แอร์พอร์ตกรุงเทพ เป็นเวทีประกวดเพื่อเฟ้นหาสาวสุขภาพดีหุ่น fit and firm มีพลังคิดบวก และรักการออกกำลังกายในการชิงมงกุฎและสายสะพาย เพื่อเป็นตัวแทนแห่งพลังศักยภาพ และสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการออกกำลังกายอย่างแพร่หลายในกลุ่มบุคคลทั่วไป โดยจะเป็นเวทีนางงามมิติใหม่ที่สร้างต้นแบบของผู้หญิงที่รักสุขภาพอย่างลงตัว ในความเป็นนางงามผสานกับความเป็นนักกีฬา จนได้ผลลัพธ์ที่มีรูปร่างดีสมส่วนและ fit and firm ติดตามข่าวสารอัปเดตเพิ่มเติมได้ที่เพจ Queen of Fitness Model ค่ะ
จริงๆสำหรับวันนี้เป็นครั้งแรกในการเป็นกรรมการนะคะในเวทีนี้วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็ได้เห็นศักยภาพของพี่ๆทุกท่านนะคะและในเรื่องของรูปร่างนะคะแล้วก็หุ่นนะคะวันนี้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เห็นการจัดระเบียบของร่างกายเขาสวยมากค่ะถือว่าอยากให้ คนไทยทุกคนนะคะหรือผู้หญิงทุกคนหรือว่าผู้ชายทุกคนก็ตามที่มีเวลาอยากให้ออกกำลังกายนะคะแล้วก็กลับมารักษาสุขภาพนะคะมาดูแลสุขภาพให้มากขึ้นค่ะค่ะถือว่าถือว่าดีนะคะเพราะว่าหนึ่งก็คือแน่นอนอยู่แล้วค่ะในเรื่องของการดูแลสุขภาพหรือการออกกำลังกายเนี่ยทำให้ทุกท่านนะคะมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็ทำให้เราใช้เวลาว่างได้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะถือว่าเป็นเวทีที่ดีแล้วก็อยากสนับสนุนเวทีนี้ทุกๆปีค่ะสรีระนะคะร่างกายแล้วก็ดูความแข็งแรงแล้วก็ดูจากบุคลิกภาพในการเดินนะคะแล้วก็การยืนอยู่หน้าเวทีนะคะเป็นหลักเลยค่ะก็คือเอ่อร่างกายค่ะรูปร่างประมาณนั้นค่ะการเป็นหมอดูคือหมอดูจะเป็นนักพยากรณ์ศาสตร์ตัวเลขนะคะแล้วก็เป็นเอ่อคล้ายๆกับเอ่อการเป็นเป็นคนคนหนึ่งที่ช่วยเหลือสังคมมาค่อนข้างเยอะนะคะก็จะมีเพจปันน้ำใจหรือเพจต่างๆที่เนี้ยหากมีเวทีไหนที่ต้องการให้ตัวหมอจิวเองมาสนับสนุนหรือมาดูแลหรือช่วยเหลือตรงนี้ค่ะหมอจิวยินดีมากค่ะแต่ก็อยู่ตามเวทีต่างๆมาหลายเวทีแล้วนะคะจนมาถึงเวทีนี้ค่ะก็มี connection ต่างๆติดตามมาค่ะยังไงก็ฝากติดตาม Facebook ของอาจารย์จิวหมอดูติดดินแล้วก็เพจปันน้ำใจของหมอจิวด้วยนะคะยังไงก็เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เข้ามาดูใน YouTube ได้นะคะชื่ออาจารย์จิวหมอดูติดดินฝากด้วยนะคะ
ก็รู้สึกว่าผู้หญิงเก่งขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องราวของออกกำลังกายเนี่ยมันเข้ามาในเมืองไทยเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้ว ตอนที่ยุคของฟิตเนสมันมันรุ่งเรืองอยู่ตอนนี้ก็พอยุคของโควิดปุ๊บเนี่ยทุกคนก็มารักษาสุขภาพมากขึ้น แล้วก็คิดว่าการที่จะได้สาวงามแล้วก็เรื่องราวของกล้ามเนื้อที่สวยงามด้วย แล้วก็เรื่องของการแบ่งส่วนที่ออกมาได้อย่างลงตัวในวันนี้เนี่ยเป็นคอนเซปต์ที่ลงตัวที่คุณจ๋าได้คิดมาอย่างดี แล้วก็มีประสบการณ์ที่เรียกว่าเป็นเทรนเนอร์ด้วยนะครับ ก็ถือว่าวันนี้เนี่ยพวกเราก็นอกจากที่จะมาดูว่าคนไหนสวย แล้วก็หุ่นดียังไงแล้วเนี่ยวันนี้ผมในฐานะที่ทำละครช่องเก้านะครับบริษัทมหามงคลฟิล์มเนี่ยก็มาแอบดูด้วยว่าคนไหนนั่งที่จะไปแววพอที่จะเป็นนางเอกคนต่อไป เหมือนกับที่คุณจ๋าเป็นนางเอกของค่ายละครเราด้วยครับ อาจารย์จะดูจากหุ่นกับสรีระแล้วก็เรื่องราวของ body ก่อนนะครับ แล้วก็ดูของการอันนะถ้าเราจะเห็นว่าเขาจะมีการเขาจะมีการ present เนี่ยเขาจะมีการ present ที่เรียกว่าการแบ่งส่วนการแยกส่วนของร่างกายที่ที่ชัดที่ชัดเจนด้วย แล้วก็มีการ pose ท่าต่างๆ ซึ่งผมถือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของเวทีระดับโลก ซึ่งคุณจ๋าได้เอาเวทีนี้มาปรับปรับให้ให้ตรงกับอ่าเรื่องราวของนางงาม แล้วก็เรื่องราวของแฟนตาซีสังเกตว่านี้จะมีแฟชั่นโชว์แบบใส่ปีก แล้วก็มีเรื่องราวของเพชรชุดอะไรต่างๆ สวยงาม ซึ่งสมัยก่อนฟิตเนสสมัยก่อนเนี่ยแค่ใส่กางเกงยีนเข้าฟิตเนสก็ผิดแล้วนะครับสมัยก่อนเรื่องราวของตรงนี้เนี่ยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีการปรับเปลี่ยนเรื่องราวของเอาแฟชั่นเข้ามาเอาเรื่องราวของ street dance เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยฟิตเนสตรงนี้เนี่ย จะเป็นเรื่องราวของนางงามที่เป็นรูปแบบใหม่ของประเทศไทยต่อไปครับ
ค่ะก็เอ่ออีทนะคะวันนี้ก็ได้มาเป็นกรรมการของเอ่อของคุณจ๋านะคะ ซึ่งคุณจ๋านะคะเป็นนางเอกของค่ายมหามงคลฟิล์มนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเอ่อคุณจ๋าก็คือเป็นนางเอกของบุพเพนคราช ซึ่งบุพเพนคราชนะคะจะ on air ในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้นะคะ ที่ช่อง เก้า เอ็ม คอร์ เอช ดี นะคะ ก็นอกจากวันนี้จะมาเป็นกรรมการก็มาแสดงความยินดีกับน้องจ๋าด้วยค่ะอ่าแล้วพี่ชนะเป็นไงบ้างคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกมิติของการประกวดวงการทั้งความสวยงามและก็สรีระ ไม่ว่าจะเป็น บี บี ไอ Beauty Brain แล้วก็ Inspiration เรียกได้ว่าเป็นกระแส trendy ให้กับสาวสาวๆผู้หญิงเอ่อ healthy หลายๆ
Healthy ด้วย
คนว่าเนี่ยนอกจากจะมีสรีระสมส่วนสวยงาม สุขภาพยังดี แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับสาวไทยอีกแน่นอน แล้วก็เป็นครั้งแรกขอแสดงความยินดีกับทีม Top ทรี แล้วก็ผู้เข้าประกวดทุกๆคนด้วย เป็นอีกหนึ่งเวทีที่น่าติดตามมากยังไง ฝากดูย้อนหลัง แล้วก็ฝากให้กำลังใจคุณจ๋าวิลาสินีผู้อำนวยการกองประกวดด้วยนะคะ
และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ในครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น อย่าลืมติดตามกันในรายการ IPM Update วันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ